สวัสดีครับ พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด ในหัวข้อของ ขอจงมีศรัทธาในชีวิตของตนเอง จากเพจอาจารย์พศินอินทรวงศ์ ธรรมะที่เข้าใจง่าย และเราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับ มารับฟังเลยนะครับ แปด ข้อคิดขอจงมีศรัทธาในชีวิตของตนเอง หนึ่ง เมื่อรู้สึกสิ้นหวังด้วยโลกภายนอก จงทวนกลับภายใน เพื่อเห็นแสงสว่างเบื้องลึก สิ่งนั้นคือศรัทธาที่ซ่อนอยู่ คือแสงสว่างในใจ เป็นประกายเคลื่อนไหวให้ชีวิตมีเรี่ยวแรง ศรัทธาคืออะไรหรือ ขอท่านจงทำความเข้าใจผ่านตัวอักษรเหล่านี้ สอง ศรัทธามิใช่ความฝันเหลวไหล แต่ก็มิใช่ความคิดเชิงเหตุผล มนุษย์เรามีศรัทธาต่อชีวิตได้ แม้มองภายนอกแล้ว ชีวิตแทบไม่เหลืออะไรให้เชื่อมั่นได้อีก แต่ศรัทธาคือดวงตาเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในความเปลี่ยนแปลง ซ่อนอยู่ในความกลัว ซ่อนอยู่ในความไม่คุ้นชิน กระทั่งสูญเสีย กระทั่งเสียใจ และความเจ็บปวด ความเจ็บปวดก็มีความงามและปัญญาซ่อนอยู่ ความศรัทธาไม่ปฏิเสธอะไรเลย ไม่ใช่อยู่กับการเจ็บปวด และเรียนรู้เพื่อจะไม่เจ็บปวด แต่เป็นการอยู่กับความเจ็บปวด และไม่ผลักไส เพราะเห็นว่าความเจ็บปวดนี้เอง คือส่วนสำคัญที่ทำให้ความสุขใจเปล่งประกาย เมื่อไม่มีความเจ็บปวดแล้ว ความปิติจะมีความหมายได้อย่างไร ต่างขับแสงสีสันของกันและกัน ให้มีความหมายลึกซึ้งในชีวิตในความสำนึกรู้ สาม แน่ใจหรือว่ามหาเศรษฐีบนกองเงิน หัวเราะเสียงดังกว่ายาจกไร้บ้าน แล้วแน่ใจหรือว่า ยาจกไร้บ้านจะไร้เดียงสากว่ามหาเศรษฐีผู้เรืองอำนาจ มิมีสิ่งใดเป็นสูตรสำเร็จ เพราะการศรัทธาต่อชีวิตไม่ขึ้นอยู่กับผู้ใด ใครๆก็มีได้ และใช่ว่าทุกคนจะมีครอบครอง เด็กน้อยเป็นเจ้าของโลกในใจ เพราะมีศรัทธา แต่ขณะที่ผู้มากวิชากลับทุกโศกต่อชีวิต ยิ่งเรียนรู้โลกภายนอก ศรัทธาต่อชีวิตยิ่งคับแคบตีบตัน ต้องทิ้งกลไกตรรกะทางโลก จึงเชื่อมต่อความศรัทธาทางธรรม หรือปัญญาแห่งชีวิต สี่ บางคนเชื่อว่า ความศรัทธาคือพระเจ้า ท่านมีอีกพระนามว่า ตถตา อันมีความหมายทั้งลึกกว้าง สัมผัสได้แต่ไร้ตัวตน ตถตาคือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นนั้นเองเป็นคำที่สลายสิ้นทุกความเจ็บปวด และทำลายสิ้นทุกความลำพองพยองใจ คำชมก็ตถตา คำนินทาก็ตถตา ความร่ำรวยก็ตถตา ความยากจนก็ตถตา ชีวิตช่างราบเรียบสงบนิ่ง เมื่อศรัทธาตถาตาหลอมรวมกัน เพราะ เป็นเช่นนั้นเอง ห้า เรากำลังมีความทุกข์จริงหรือ มันอาจใช่ หากมองเพียงผิวเผิน ความจริงแล้ว สิ่งนี้หาใช่ความทุกข์ในตัวของมันเอง แต่ทว่า ทุกข์นี้อยู่ได้ เพราะท่านสูญสิ้นศรัทธาต่อชีวิตและตนเอง เมื่อศรัทธาในชีวิตแล้ว ท่านย่อมมีศรัทธาต่อตนเองด้วย ขณะที่ยังไม่แน่ว่า ท่านมีศรัทธาต่อตนเองแล้ว ท่านจะมีศรัทธาต่อชีวิตหรือไม่ การมีศรัทธาต่อตนเองหรือไม่ ไม่สำคัญ แต่สำคัญที่ว่า ท่านต้องมีศรัทธาต่อชีวิต เมื่อท่านให้ความศรัทธาต่อตนเอง โดยปราศจากความศรัทธาต่อชีวิต ท่านย่อมกลายเป็นคนโง่บ้าอำนาจ และสำคัญตนผิดพลาด เรื่องนี้คืออันตรายต่อโลก และตัวท่านเอง ศรัทธาตนเองเป็นส่วนหนึ่ง ศรัทธาต่อชีวิตเป็นทั้งหมด หากเป็นส่วนหนึ่ง แต่ต่อต้านทั้งหมด ท่านจะค่อยๆกลายเป็นผู้หลงตนวิกลจริต หก นกน้อยไม่วางแผน มันจึงโผบินรื่นเริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกที่ทุกเวลา มันอยู่กับปัจจุบัน ทว่า มันก็ไม่ได้มีสติอยู่กับปัจจุบัน มันจึงเพียงรื่นเริง แต่ไม่ได้เบิกบาน เพียงสัญชาตญาณทางกายเท่านั้น ที่อยู่กับปัจจุบัน หาได้มีความรู้ตัวทั่วพร้อมไม่ มันทำได้เพียงครึ่งเดียว วิญญาณของมันจึงถูกกดทับด้วยปัจจุบัน สิ่งที่นกทำจึงไม่ใช่ความรู้ตัว แต่ทว่า เป็นเพียงสมาธิ ที่ผลิตได้ตามธรรมชาติด้วยกายหยาบ ซึ่งแตกต่างกับมนุษย์ สัตว์โลกผู้เป็นที่รักของวิวัฒนาการขั้นสูงสุด เราต่างมีสัมปชัญญะ แต่เรากลับฝากสัมปชัญญะไว้ในอดีต ไว้ในอนาคต เราจึงพลาดสิ่งที่ดีงาม ไม่ต่างจากนกน้อย นกน้อยพลาดเพราะไปทางขวา แต่เราพลาดเพราะไปทางซ้าย ความจริงแล้ว เราจะโอบกอดปัจจุบันได้ โดยฝึกนำสัมปชัญญะมาไว้เฉพาะหน้า อยู่กับสิ่งที่ทำ และเห็นการกระทำ แต่อย่าให้มีผู้กระทำ นี่คือเคล็ดลับที่เติมเต็มศรัทธา จงเห็นว่า มีการกระทำ แต่อย่าให้เห็นผู้มีกระทำ สิ่งนี้คือหัวใจแห่งตถาตา ซึ่งเป็นอีกนามของความศรัทธาที่มีต่อชีวิต ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นเอง เจ็ด ความเปลี่ยนแปลงคือคลื่น แต่ชีวิตคือท้องทะเลใหญ่ ชีวิตคือมหาสมุทรแห่งการเกิดและดับ เมื่อเป็นชีวิตนี้ เมื่อเราคือนักแล่นเรือ แล้วเราจะกลัวคลื่นลมได้อย่างไร ตราบที่ใช้ชีวิตอยู่ในนาวาแห่งสังสารวัฏ เราสามารถปฏิเสธคลื่นลมได้จริงหรือ มีสิ่งใดยิ่งใหญ่เพียงพอต่อต้านพลังธรรมชาติได้ เป็นไปไม่ได้หรอก เหตุใด ท่านจึงไม่ยอมรับมัน มีใครเล่าที่ไม่พบผ่านความเปลี่ยนแปลง ตายจากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งใหม่ นี่คือความเปลี่ยนแปลงรอบใหญ่ เกิดมาแล้วต้องเติบโต จนแก่เฒ่า เจ็บป่วยและตาย นี่คือความเปลี่ยนแปลงรอบกลาง มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีได้มาและเสียไป นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงรอบถัดมา จิตเกิดดีใจ จิตเกิดเสียใจ จิตรีบ จิตนิ่ง จิตยินดี จิตขุ่นข้อง นี่คือความเปลี่ยนแปลงในรอบที่รวดเร็วกว่าฟ้าฟาด นาวาชีวิตแห่งความเคลื่อนไหว โอบอุ้มเราอยู่เสมอ เหตุใด จึงรังเกียจความเปลี่ยนแปลง จงอย่าเกลียดชังบิดามารดาผู้ให้กำเนิดท่านเลย ศรัทธาคือการเชื่อมั่นสุดใจว่า ความเปลี่ยนแปลง จะนำไปสู่ความงดงาม อุดมสมบูรณ์กว่าเคยที่ผ่านมา และข้อสุดท้าย แปด ขอทุกท่านจงมีศรัทธาในใจ จงเชื่อในตัวตนของชีวิต ซึ่งเป็นทั้งหมดของตัวตนแห่งท่าน ไม่ว่าชีวิตของท่านจะอยู่ตรงไหน ส่วนใดของชีวิต อยู่ในวัยวันสดใส อยู่ในวัยวันใกล้ค่ำ ทุกสิ่งที่ท่านเผชิญอยู่ กำลังลำเลียงท่านเพื่อให้ถึงดินแดนอันสงบ เพียงแต่ท่านต้องไม่หวั่นไหว ต้องไม่วิ่งหนี เพราะความกลัว มนุษย์นั้นเลือกหนทางวิ่งหนีครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งที่สิ่งนี้คือของขวัญ ดินคือส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดดอกไม้ แล้วดอกไม้ที่ท่านเห็นนั้นคืออะไร ไม่ใช่ก้อนดินแห่งวันวานหรอกหรือ สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ ขอจงมีศรัทธาในชีวิตของตนเอง ขอให้ทุกท่านจงมีศรัทธาในใจ จงเชื่อในตัวตนของชีวิต ซึ่งเป็นทั้งหมดของตัวตนแห่งท่านเอง ต้องขอขอบคุณเพจอาจารย์พศินอินทรวงค์ ธรรมะที่เข้าใจง่าย ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของตนเอง ขอจงมีศรัทธาในชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ